ถามว่ามีใครรู้จัก Silent Knight Sho ไหม อืม ไม่มีใครยกมือเลย แล้วถ้าถามว่ารู้จัก saintseiya ไหม อ่ะ ยกมือกันให้พรึบ แล้วรู้จักบีทเอ็กไหม อ๋อ ยังมีพอหลอมแหลม แต่ถ้าพอพูดถึง Silent Knight Sho แล้วไม่มีใครรู้จักเลย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในผลงานของ ผู้เขียนเดียวกับ saintseiya ด้วย ซึ่ง จะบอกว่า สนุกมาก ดีไซน์สวยมาก ลายเส้นสวยมาก เขียนสวยมาก เนื้อเรื่องดีมาก แต่ ถูกตัดจบ ซึ่งต้นฉบับของญี่ปุ่นเนี่ย ได้ยินว่ามีแค่สองเล่มเท่านั้น แปดตอน โดนตัดจบ ช่างเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยจริงๆมันก็เหมือนเป็นการต่อยอดเรื่อง saintseiya แหละ เป็น นักสู้ผู้ชายสวมชุดเกราะ แล้วก็ออกต่อสู้ ทุกคนในเรื่องก็จะใส่ชุดเกราะเหมือนกันหมดเลย อยากให้ นาง คุรุมาดะมอซามิ คนเขียนนะกลับมาเขียนอีกรอบนึง แต่ก็คงเป็นความหวังลิบหลี่มากๆ ไม่มีทางแน่นอน เรื่องนี้จะเริ่มด้วย พระเอกกับนกตัวหนึ่ง เขาเรียกว่าเจ้าปี เป็นการค้นพบสายพันธุ์ของตัวเองว่ามาจากไหน แล้วก็ปลุกพลังขึ้นมา ซึ่งดูลายเส้นแล้วก็เซยาเซยา แต่ถามว่าเรา แต่ก็ไม่แคร์หรอกนะ เพราะว่า ชอบอะมันสวยดี เดินเรื่องแบบผู้ชายการ์ตูนผู้ชาย อืม ซึ่งในภาคนี้เนี่ย ก็จะมีตัวละครที่เป็น ผู้หญิงโผล่ขึ้นมาเป็นแฟรี่ หลิน ก็คือจะมาหาพระเอก เพื่อให้พระเอกเนี่ยปลุกพลังของตัวเองขึ้นมา ซึ่ง ตอนแรกพระเอกก็ต้องเจอกับพวกโพนที่บอกว่าเป็นพวกชั้น ต่ำที่แบบว่า แปลงร่างเป็นแบบสัตว์ไปเลย อย่างเช่นไดโนเสาร์ไทเซราทอปอะไรอย่างนี้นะซึ่ง เนี่ยในเจ้าปีเนี่ยก็เสียสละตัวเองทำให้พระเอกเนี่ย ดึงพลังตัวเองออกมาได้ ถามว่าชุดเกราะสวยไหมไม่ขี้เหร่เลยนะ ชุดเกราะสวยมาก วาดสวยมากเลย นี่เห็นนะ นี่ดู เกราะยังเท่ เอาไว้ว่ามีโครงการว่าอยากจะลองปั้นชุดเกราะอันนี้ดู ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ อืม ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ชุดเกราะมันจะมีความเป็นเหมือนกระดูก คล้ายๆกระดูกกันนะ ข้อต่อต่างๆอะไรอย่างเงี้ย สวยมาก เพจก็จะชื่อโชว์ Silent Knight Sho ส่วนนี้ก็เป็นเหมือนตัวร้าย แต่พออ่านไปเรื่อยๆก็ ก็ไม่ร้ายเท่าไหร่นะ แต่เรามีตัวอาร์เธอร์กับคูเกอร์ จริงๆอ่ะ เชียร์คูเกอร์มาก โอ้ยฉากโป๊เปื่อย เรามาพูดถึงไอชุดเกราะมาดีกว่า ชุดเกราะเขาเรียกว่าเป็น shelter ซึ่งหลินได้บอกพระเอกว่ามันก็เหมือนประมาณเล็บผมหรืออะไรประมาณนี้ ที่ถอดออกแล้วก็ต้องทำลายทิ้ง เพราะว่าเราสามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ อืม นี่ fairy หลินแปลงร่างเป็น fairy สวมชุดเกราะ fairy evolution เขาจะใช้คำว่า evolution และหลินก็จะตัวเล็กลง อัศวินในความเงียบ Silent Knight ซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีลำดับขั้นเหมือนกับใน saintseiya เลย ก็คือหมายความว่าอย่าง saintseiya จะมี Bronze Saint Silver Saint Gold Saint อันนี้ก็จะมี Silent Knight แล้วก็มีพวก Mid Knight ไม่ต้องคิดมากว่าพระเอกหน้าตาเหมือนเซย่านะ ก็คนเขียนเดียวกัน โหชอบภาพนี้มากกับภาพนี้สวยมาก ก็ในเรื่องก็จะเกี่ยวกับซิสเตอร์ ก็คืออาร์เธอร์เนี่ยก็คือได้ฆ่าซิสเตอร์ไปแล้วแต่ซิสเตอร์เนี่ยเหมือนมีความลับว่าไม่ตาย แล้วก็มาเลี้ยงดูโช แล้วก็เหมือน อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นการต่อสู้ระหว่างคูเกอร์กับเซย่าโอ้ไม่ใช่ โชนะผมซึ่งมันจะมีความลับเกี่ยวกับศรมังกรฟ้าด้วยในเรื่อง จริงๆอ่ะลุ้นนะไม่อยากให้คูเกอร์ตายเลยแต่สุดท้ายคูเกอร์ก็ตาย ซึ่งตอนสุดท้ายก่อนคูเกอร์ตายอ่ะก็ได้กลับใจแล้วก็อ๋อทุกคนจะมีระบบชาร์จพลังด้วยนะหมายถึงว่าเราสามารถชาร์จพลังของตัวเองให้คนอื่นได้เหมือนที่หลินเคยชาร์จให้พระเอกในเรื่องเนี้ยคูเกอร์ก่อนตายอ่ะก็ได้ชาร์จพลังให้พระเอกเช่นเดียวกัน ซึ่งลุ้นอ่ะดูแบบว่าทั้งคู่แบบดูเอ้ยสู้กันไปสู้กันมาแล้วก็สนิทกัน อยากให้คูเกอร์รอดนะแต่สุดท้ายคูเกอร์ก็ตายไป ซึ่งตอนท้ายๆเล่มเนี่ย ก็ได้ปรากฏตัวไซเรนไนท์ใหม่สองคน ซึ่งสองคนนี้เนี่ย ดูหน้าแล้วคิดว่าใครใคร อืม อันนี้โอโคเป็น เสือลายพาดกร ซึ่ง มีความเท่ในตัว ดูทรงผมแล้วก็คล้ายๆชิริวเหมือนกันนะอืม ส่วนคนนี้ หน้าตาทุกอย่างไม่ต้องพูดถึงเลย ไซเรนในเรียว พีคอกนกยูง หน้าตาเหมือน ชุนมากๆ แอนโดรเมดาชุน แล้วมันก็สนุกสนุกมากๆเลยนะ จู่ๆก็ ตัดจบแค่ตรงนี้ คำว่า never end แปลว่าไม่มีที่สิ้นสุดหรอ ต่อสู้กันไปไม่มีที่สิ้นสุดหรอ อืม ไม่เข้าใจเหมือนกัน อยากให้เสียงเล็กๆของเราเนี่ยไปถึง คนเขียนจัง และขอหลังจาก ให้ทุกคนดูจบแล้วเนี่ย ขอถามทุกคนนะว่า มีใครยังไม่รู้จัก Silent Knight Sho อีกไหม ทุกคนเงียบ แสดงว่าก็ยังไม่รู้จักอยู่ดี เพราะว่านี่เป็น อะไรนะ เพราะเขาเขาเป็นอัศวินในความเงียบ เรื่องมันก็เลยดังแบบเงียบๆ บูมแบบเงียบๆ จบไปแบบเงียบๆ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วย หลังจากนี้จะลองทำดูนะ ชุดเกราะของเรียว เออไซเรนในโช หลังจากนี้จะลองทำชุดเกราะของไซเรนในโชดูนะ ว่าจะทำได้หรือไม่ ก็เพื่อเป็นที่ระลึกนะ ให้ถึงเรื่องนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะ คลิปวันนี้จบแค่นี้แหละ บ๊ายบาย